เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะ ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีฝนตกมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามท่านดรใจเพชรกล้าจนนะคะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ หัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตยแกนนำของกองทัพธรรมค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของที่อยู่ที่กินที่ร่วมชุมนุม
วันนี้ฝนตกน้ำท่วมนะ
ค่ะ
เออเราก็เริ่มได้มาเป็นชาวกรุงเทพนะเอ่อคือชาวกรุงเทพเราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆว่าฝนตกไม่กี่ชั่วโมงน้ำก็ท่วมแล้วนะนั่นก็เป็นข่าวเนาะข่าวนี้ของจริงเลยนะฝนตกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะตกมาก็แรงพอประมาณทีเดียวแหละนะก็แป๊บเดียวน้ำก็ท่วมเลยนะ
ท่วมจริงเลยนะคะ
อ่าท่วมจริงเลยนะแล้วก็
<chuckles>
เราก็ช่วยกันนะนะช่วยกันแก้ไข แต่ก็ถือว่าดีนะน้ำท่วมมาเราก็จะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างแล้วก็ช่วยกันแก้ไข
อืม
ยังโชคดีที่เรานะเรียกว่าเราเตรียมการทันนะอาจารย์ก็คาดการณ์มาอยู่แล้วว่าถ้าฝนตกคือเราได้ข่าวมาอยู่แล้วว่าฝนตกกรุงเทพทีไรเนี่ยน้ำท่วมทุกทีการระบายน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยคล่องตัวเพราะว่าฝนตกมาก็ไม่มีที่ระบายเนาะมันก็มีแต่ซีเมนต์น่ะนะมีท่อระบายน้ำน้อยอย่างนี้เป็นต้นเขาจะมีเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราก็ คาดการณ์ว่าคือเรามีประสบการณ์อยู่แล้วตอนมาชุมนุมเนี่ยอ่ามีครั้งหนึ่งอาจารย์มาชุมนุมแล้วฝนตกอ่ะน้ำท่วมแล้วนอน นอนท่ามกลางน้ำท่วมมาแหละนะน้ำท่วมถึงคอเลยอ่ะนะเรานอนลงไปนะน้ำท่วมคอเหลือแต่จมูกกันแหละ <laughs> แต่คอ โอ้เราก็ได้รู้ว่าโอ้ คือแต่เราก็สู้ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่เรารู้สึกว่า ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยอาจจะเดือดร้อนพอสมควรถ้าน้ำท่วม แต่จริงๆแล้วถ้าเราสามารถป้องกันแก้ไขได้มันก็ดีกว่าเราก็เลยเตรียมชั้นเตรียมคอนโด <laughs> คอนโดเคลื่อนที่ไว้นะตอนคอนโดที่สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะเราก็เตรียมชั้นไว้ เนี่ยปรากฏว่าก็โชคดีพอฝนตกมามันก็ยังไม่ท่วมชั้นแรกของเราแต่อาจารย์ก็วางแผนไว้อยู่ว่าถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยเราก็เตรียมกระสอบทรายไว้แล้วนะเราก็เอาเอากระสอบทรายรองเข้าไปอีกรองเข้าไปอีกอยาก น้ำท่วมเท่าไหร่เราก็รองขึ้นไปให้มันสูงเท่าที่ เท่าที่จะหนีน้ำได้นะ
อืม
ก็เตรียมการเอาไว้อยู่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ท่วมถึงขั้นที่เราจะต้องรองกระสอบทรายแต่ว่าก็ปิ่มๆชั้นแรกของเราเหมือนกัน <laughs> ใกล้ๆขึ้นไปเหมือนกันนะแต่ก็
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องแต่ละท่านแต่ละท่านบอกโอ้นะเตรียมทัน เรียกว่าก้าวเดียวเลยนะก้าวเดียวน้ำท่วมก้าวเดียวน้ำท่วมเลยเฉียดฉิว <laughs> เพิ่งจะทำเสร็จวันก่อนเมื่อวานเพิ่งจะทำเมื่อวานหลายอันทำเสร็จมาก่อนแต่ไอ้ตรงเนี่ยตรงทำกับข้าวเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานนี่ถ้าทำไม่เสร็จนะน้ำท่วมทำกับข้าวกันไม่ได้เลยนะวันนี้นะอดข้าวอดน้ำกันเลยแหละ
ค่ะ
ก็ทำทันพอดีนะ
ค่ะ
ทำทันพอดีแล้วพอเราก็ช่วยกันแก้ไขในจุดที่มันรั่วตรงนู้นตรงนี้นะก็ช่วยกันแก้ไข เราก็จะเห็นช่องว่าเออมันรั่วลงตรงไหนบ้างเราจะแก้ตรงไหนบ้างเราช่วยกันระบายน้ำนี่ไปเจอตรงนั้นเองน้องๆก็มาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
นักเรียนวิชารามมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะน้ำมันไม่ลงเลยเขาก็ไปดูอ๋อมีการเอากระสอบทรายไปกั้นน้ำตรงตรงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคลองระบายน้ำอ่ะท่อน้ำทิ้งอ่ะนะ
อืม
ท่านคงกั้นน้ำที่จะทำเรื่องของ อ่าปรับภูมิทัศน์อะไรต่างๆสรุปแล้วทางทางราชการน่ะนะ
อืม อ๋อ
ท่านมาอุดไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเพื่อจะได้ทำการปรับปรุงคลองอะไรต่างๆได้เนาะ
อืม
ก็พอดีเราไปเห็นจุดนั้นพอดีมันท่วมตรงนี้ก็เลยไปเปิด ช่องทางระบายน้ำไปเอากระสอบออกน้ำก็ไหลได้คราวนี้น้ำก็ลงเร็วเลยปืดๆเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ช่วยกันดูแต่ละจุดแต่ละแห่งนะก็ช่วยกันดูเนี่ยเราก็ป้องกันแก้ไขกันได้เพราะงั้นก็เรียกว่าเราก็สู้ได้อีกยาวนะไม่มีปัญหาเพราะเราเตรียมการไว้อยู่แล้วว่าแล้งเราก็สู้ได้ท่วมเราก็สู้ได้เพราะเราเตรียมการไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็มีการวางแผนไว้ตลอด อย่างครั้งนี้ค่ะ นึกว่าเป็นยกแรกเนาะที่ว่าธรรมชาติได้มาร่วมกระบวนการประท้วง
อืม
เอ่อ
ทวงคืนประเทศไทยนะ
ทวงคืนประเทศไทยครั้งนี้ด้วยนะคะ
อ่ารักษากับอ่า
ธรรมชาติได้มาเช็คเช็คดูนิดนึง อาจารย์คิดว่า เอ่อ ต้องซ่อมแซม ต้องไปซ่อมจุดอ่อนสักกี่เปอร์เซ็นต์คะวันครั้งนี้
ก็ไม่เท่าไหร่เราเราก็เดินดูไปเรื่อยๆแหละนะมันก็เพราะว่าเราทำมาได้ดีพอสมควรแล้วมันก็มีจุดพร่องตรงนั้นตรงนี้บ้างนิดๆหน่อยๆฝนตกมาก็ทำให้เรารู้จุดพร่องแล้วก็ช่วยกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อ๋อค่ะ
นี่อ่าก็ได้นะ
ก็
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เบาอากาศก็ดีขึ้นอากาศดีขึ้นด้วยเราได้เห็นจุดพร่องด้วยแล้วก็ไปป้องกันแก้ไขและจุดไหนที่มันเราไม่ต้องการให้น้ำเข้าเลยเนี่ยถ้าจุดที่เราไม่ต้องการให้น้ำเข้าเลยเดี๋ยวเราก็จะเอากระสอบทรายของเรานี่แหละวางกั้นเลยนะ
ค่ะ
กรอบไหนที่เราไม่ต้องการให้น้ำเข้าไปเลยเราก็จะกั้นไว้เลยอ่าน้ำก็จะเข้าไปไม่ได้ในตรงนั้นเราก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบน้ำ
อืม ค่ะ สักสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซ่อมซ่อม
นะไม่ต้องมีน้ำอย่างนี้เป็นต้นอ่า
ซ่อมจุด จุดพร่องนี่สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
ถ้าสมมติว่าเราเราเตรียมการเนี่ยเราก็ได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะนะอ่า
เกินครึ่งแล้วนะคะ
จุดพร่องมันก็เหลือประมาณสักยี่สิบไปแหละนะประมาณ
โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เป็นจุดพร่องที่เราจะไปแก้ไข
ค่ะ
โอ้ทุกคนเบิกบานทุกคนมีความสุข
ค่ะ
นะพี่น้องนะคปทศปปสแล้วก็กองทัพธรรมก็มีความสุขทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าโอ้โหถ้าเตรียมคอนโดไม่ทันแย่แน่ๆเลยแย่แน่ๆเลย
ค่ะ
ของเรานี่เฉียดฉิวเสมอนะก้าวไปหนึ่งก้าวแผ่นดินถล่มก้าวไปหนึ่งก้าวแผ่นดินถล่มก้าวไปหนึ่งก้าวแผ่นดินถล่มคือเรารอดไปตลอดนะเราทันไปเฉียดฉิวตลอดแหละของเราเนี่ยเป็นหน่วยเฉียดฉิวอันนี้ก็เหมือนกันก้าวไปหนึ่งก้าวเอาน้ำท่วมก้าวไปหนึ่งก้าวน้ำท่วมก้าวไปหนึ่งก้าวน้ำท่วมเราก็ปลอดภัย
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็โชคดีนะโชคดี
ค่ะ
อ่า
อ่าค่ะก็เห็นใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะประมาณชั่วโมงกว่าๆน้ำก็
ครับก็
แห้งลงค่ะ
อ่าน้ำก็แห้งเราก็ระบายน้ำได้
อ่าค่ะ ค่ะท้าย
อ่ะก็ดีแล้วเป็นประสบการณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันก็สนุกดีนะ
ค่ะ
สนุกดีมันก็ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะเราอยู่ท่ามกลางความลำบากอย่างไม่ลำบากอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะใจเราไม่ลำบากแล้วเราก็ป้องกันแก้ไขไปเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็อยู่กันได้ตามอัตภาพนะก็อยู่กันได้อยู่กันได้อย่างผาสุกแหละพวกเราก็สบายนะอยู่กันได้อย่างผาสุก
ค่ะ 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 ค่ะยืน ก็ยืนยันความผาสุกชัดเจนเลยค่ะน้ำยังท่วมอยู่แต่แล้วก็อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ครัวก็ทำอาหารทั้งๆที่ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมก็เรียบร้อยดีค่ะ
อ่า ใช่ใช่อ่า ใช่ใช่
อาหารการกิน
กิจกรรมเราลันไปได้แดดลมฝนไม่กลัวฟ้ามืดมัวไม่หวั่นไหวอ่า
ค่ะ
เราก็จะทำดีต่อไปด้วยใจมั่นคง
โอเคค่ะมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตยและแกนนำกองทัพธรรมนะคะที่ได้มาเจอประสบการณ์ของ
อ้าวสาธุ
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วมเลยนะคะบนถนนพิษณุโลกจงตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์วันนี้ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะน้ำก็ได้ลดลงแล้วอย่างงดงามเรียบร้อยเลยนะคะ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคะว่ามีจุดพร่องแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะทุกอย่างหากเรามีการวางแผนคำนวณทิศทางได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะความ จุดเสี่ยงอันตรายก็มีน้อยลงนะคะค่ะในบรรยากาศของโรงครัวก็ยังดำเนินการตามปกตินะคะลื่นไหลทำงานได้ตามปกติค่ะมาทานอาหารมื้อเช้ากันได้เลยนะคะที่ตรงนี้ค่ะถนนพิษณุโลกเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะมาเลยนะคะอาหารใหม่ๆสดๆรสชาติดีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้นะคะทีม สาลีอโศกนะคะได้นำทั้งผักหวานทั้งผักสดหลายอย่างมาส่งแล้วและค่ำคืนนี้พี่น้องชาวราชธานีอโศกก็จะมาดูแลครัวด้านนี้ค่ะมาเป็น มาเป็นอยู่ ทำหน้าที่ทำครัวทำอาหารอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะมาชิมฝีมือ ของแม่พี่น้องจากราชธานีอโศกนะคะเริ่มจากวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วนับเพิ่มไปอีกเจ็ดวันได้เลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ